มหาอุทกภัยปี 2554 ได้สร้างความเสียหายต่อทั้งภาคการเกษตร อุตสาหกรรม เศรษฐกิจ และสังคมของประเทศไทยอย่างมหาศาล บทเรียนจากภัยธรรมชาติที่ทุกคนไม่ควรลืม แต่ในวันนี้เมื่อน้ำลดและความเสียหายต่างๆ ได้รับการเยียวยาจนกลับสู่ภาวะปกติ ทำให้ใครหลายคนเริ่มลืมเลือน และตั้งตนอยู่ในความประมาทต่อภัยธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้นซ้ำ และจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นในอนาคต ท่ามกลางความนิ่งเฉยต่อปัญหาของคนส่วนใหญ่ ยังมีพระราชาผู้มีสายพระเนตรอันยาวไกล และไม่เคยหยุดทรงงานเพื่อพสกนิกรของพระองค์ แม้ในขณะที่ทรงประทับรักษาอาการประชวรอยู่ที่โรงพยาบาล วันที่ 3 เมษายน 2556 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีนำคณะผู้รับผิดชอบ เกี่ยวกับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้า เกี่ยวกับการวางระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ และแก้ไขปัญหาอุทกภัยแห่งชาติ ทรงซักถามถึงความก้าวหน้าของการติดตั้งระบบโทรมาตร และการคาดการณ์สถานการณ์น้ำในแม่น้ำปิง วัง ยม น่าน และแม่น้ำป่าสัก โดยมีพระราชกระแสรับสั่งเน้นย้ำถึงพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักที่ทรงวิตกกังวลมากที่สุด ความว่า แม่น้ำป่าสักจะบริหารจัดการได้ยากที่สุด เพราะปริมาณน้ำไหลลงอ่างสูงมากหลายเท่าของความจุอ่าง ทำให้การบริหารจัดการทำได้ยาก พื้นที่ป่าต้นน้ำของลุ่มน้ำป่าสักในวันนี้ได้กลายสภาพเป็นภูเขาหัวโล้น อันเป็นผลมาจากการตัดไม้ทำลายป่า และการทำเกษตรเชิงเดี่ยว จนผืนดินไม่มีต้นไม้ หรือแม้แต่พืชหญ้าใดๆ ขึ้นปกคลุม เมื่อฝนตกจึงชะล้างเอาตะกอนดินไหลลงมาทับถมในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ทำให้เขื่อนมีประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำลดน้อยลงเรื่อยๆ เมื่อเทียบกับปริมาณน้ำฝนในแต่ละปี ตะกอนดินที่ทับถมกินพื้นที่กว้างในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ สะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงของสภาพปัญหาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยได้อย่างชัดเจน
คือลุ่มป่าสักเนี่ยเป็นลุ่มที่มันมีพื้นที่รับน้ำใหญ่ยาว ปกติที่ลุ่มนี้ตั้งแต่จังหวัดเลยมาเนี่ยมันมีป่าเยอะมาก มีหนองน้ำธรรมชาติ มีลำห้วยลำธารธรรมชาติ ฝนตกก็ซับหายลงไปบนภูเขา เปลี่ยนไปเป็นน้ำบาดาล แต่ว่าวันนี้ เราช่วยกันทำลายป่าทำลายแหล่งเก็บกักน้ำตามธรรมชาติ หนองน้ำก็ถูกไถทำลายหมดลำห้วยลำธารก็ไม่มีฝายตามธรรมชาติ มันก็จะทะลักหลากลงมา ปริมาณน้ำที่หลากลงมาปีที่แล้วมัน 5,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตร แต่เขื่อนที่พระองค์ท่านไปสร้างไว้คือเขื่อนป่าสักเนี่ย มันเก็บได้ไม่ถึงพัน ครั้งนี้นี่ชัดเจนมาก ปริมาณน้ำฝนมันน่าจะขนาดไหน แล้วศักยภาพของธรรมชาติที่จะอุ้มเอาไว้ไม่ปล่อยหลากลงมาท่วมมันขนาดไหนกำลังตามศึกษากำลังกังวลเรื่องนี้อยู่พอดีพระองค์ท่านลุกขึ้นมาตรัสแล้วบอกว่าเนี่ยน่าห่วงที่สุดคือลุ่มนี้ แล้วก็ ถ้าออกจากโรงพยาบาลได้นี่จะช่วยได้มากฟังแล้วมันสะท้อนใจมากๆเลยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันต้องทำอะไรสักอย่าง ต้องชวนคนไทยลุกขึ้น ถ้าคุณรักพระองค์ท่านจริง ก็ช่วยกันดูแลตัวเองนั่นแหละนะดูแล น้ำไว้ใช้ฤดูแล้งนั่นแหละ แล้วก็ช่วยกันกรุงเทพก็ไปช่วย กรุงเทพก็จะได้ไม่ท่วม กับประโยชน์ตนเราเองทั้งนั้นเนี่ยของท่านที่ไหนเล่า
ถ้าออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อไหร่ ก็คงจะช่วยได้มากกว่านี้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ให้แก่พสกนิกรชาวไทย นำมาซึ่งแรงบันดาลใจอันเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการ พลังคนสร้างสรรค์โลก รวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดิน The Power of Human Energy A Journey Inspired by the King บริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด ร่วมกับสถาบันเศรษฐกิจพอเพียง มูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ และรายการเจาะใจ จับมือเชิญชวนคนไทย ออกเดินทางกับโครงการ พลังคนสร้างสรรค์โลก รวมพลังตามรอยพ่อของแผ่นดิน The Power of Human Energy A Journey Inspired by the King ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหน ก็สามารถร่วมแสดงพลังคนสร้างสรรค์โลกไปพร้อมกับเราได้ตลอดเส้นทางของโครงการ โดยไม่จำกัดวิธี ไม่ว่าจะเดิน วิ่ง ขี่จักรยาน หรือเดินทางด้วยวิธีใดก็ได้ ตามกำลังความสามารถและความพร้อมของตนเอง ระหว่างวันที่ 27 กรกฎาคม ถึง 4 สิงหาคมนี้ เริ่มต้นออกเดินทางจากพื้นที่ปลายน้ำจนถึงพื้นที่ต้นน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ แวะเรียนรู้วิถีชีวิต และทำกิจกรรมตามชุมชนรายทาง ที่ดำเนินตามรอยศาสตร์พระราชา จนมีความเข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ ปิดท้ายด้วยภารกิจสุดท้าทายที่ทุกคนต้องรวมพลังแก้ปัญหาการกักเก็บน้ำที่ชุมชนปลายทาง รวมระยะทางทั้งสิ้นกว่า 200 กิโลเมตร นำขบวนเดินทางตามรอยพ่อของแผ่นดิน โดย 4 ดาราและคนดัง ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะออกมาแสดงพลังสร้างสรรค์เพื่อทำให้พ่อหายเหนื่อย